LIM คอสติสนะคะ ตอนนี้การเดินเส้นของแอลได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ เดินเส้นแบบว่าหนักหน่วงมากๆ ทุกคนลองดูเป็นยังไงคะ พอเดินเส้นเสร็จแล้วเห็นไหมว่า ภาพอะสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จดีนะคะ ตอนนี้ยังเหลือปมฝรั่งเศส ปมฝรั่งเศสจะอยู่ตรงช่วงไหนทุกคนลองดูที่เป็นดอกไม้ ตรงนั้นนะคะจะเป็นปมฝรั่งเศสหมดเลย แต่ก็แอบสงสัยนะว่าปมฝรั่งเศสจะมีทำไม หรือว่าเขาจะมาเพิ่มมิติให้ภาพคือเป็นเกสรดอกไม้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยค่ะว่าทำออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าภาพไหนมีมาให้เราก็ต้องเดินนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบปมฝรั่งเศส แต่ว่าถ้าลองได้ทำจริงๆแล้วอ่ะ สนุกไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองนั่งทำปมฝรั่งเศสก่อน ถ้าภาพปักแบบพิมพ์ลายใช้ไหม3เส้นเล็กนะคะ เวลาเราทำปมฝรั่งเศสนะแอลจะใช้แค่2เส้นเล็ก เอาละ เริ่มทำปมฝรั่งเศส สู้อยู่แล้ว
วิธีทำปมฝรั่งเศสนะคะ หลังจากที่เราจิ้มเข็มขึ้นมาแล้ว เราก็จะใช้ปลายเข็มนะคะ พันด้ายปักครอสติชประมาณ2ครั้ง พอพันเสร็จเราก็จิ้มลงไปตรงช่องเดิม แต่อย่าให้ไปตรงกับช่องผ้านะคะ ไม่งั้นมันจะหลุดปุ๊บลงออกไปเลย อย่างน้อยให้ติดเนื้อผ้าไว้สักนิดก็ยังดีค่ะ
เดินเส้นแล้วก็ทำปมฝรั่งเศสเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดินเส้นเยอะมาก แล้วที่เป็นปมฝรั่งเศสก็คือตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้นะคะ แอลจะทำปมฝรั่งเศสแล้ว แต่แอลก็รู้สึกว่าพอทำปมฝรั่งเศสแล้วก็ทำให้ภาพดูสวยขึ้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวแอลก็ขอนำไปซักก่อนนะคะ หลังจากซักรีดเรียบร้อยแล้ว แอลก็จะลงรูปไว้ท้ายคลิปนะ อย่าลืมกดติดตามชมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแอลปักเนี่ย ก็จะมีรูปสวยๆมาลงถ่ายคลิปให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลย ถ้าไม่กดติดตามนะ รับรองพลาดรูปสวยๆแน่นอน